มาต่อเนื่องกันที่อีกทีมหนึ่งนะคะอย่างสุราษฎร์ธานี เอฟ ซี หรือว่าไก่พิฆาตค่ะก่อนหน้านี้ก็ไปคว้าตัวนักเตะใหม่มาหลายต่อหลายคนแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นประหยัดบุญญาจากเลยซิตี้แอร์อาร์ไลน์
ครับ ครับ
เอฟ ซีวิทูลสุขจิตจากเมืองกาญยูไนเต็ดยืมมาจากกระบี่
ครับ
เอฟ ซี นะคะวีรศักดิ์จี้อุ่นยืมตัวมาจากกระบี่
อืม
เอฟ ซี อนานโยคอสมอสจากคาเดนซ่าสตูยูไนเต็ดยืมมาจากกระบี่ เอฟ ซี เอกชัยเหรมเมาะจากคาเดนซ่าสตูยูไนเต็ดยืมมาจากกระบี่ เอฟ ซี คุณยุนจุนจากสุรินทร์ซิตี้ค่ะอาเดรียนกิกอรูต้าอดีตแข้งนครปฐมยูไนเต็ดและสุดท้ายโซยังคุณแข้งอิมพอร์ตค่ะ
ครับ
ในรายล่าสุดนี้ทีมได้เซ็นสัญญากับวัชรกรชอบธรรมนะครับนี่คือปีกซ้ายสายเลือดของชาวพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้ามาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยนะครับและว่าถือเป็นสมาชิกรายสุดท้ายที่จะมีการเสริมทัพในเลกที่สองนี้ด้วยโดยมีการเปิดตัวร่วมกับคุณรังสรรค์มัทุระเมธาวีเป็นผู้จัดการทีมซึ่งเจ้าตัวได้รับหมายเลขยี่สิบสองไปใช้งานนะครับ
อืมค่ะ
ครับโดยที่วัชรกรชอบธรรมนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปี คือเล่นได้ทั้งปีกซ้ายและก็วิงแบ็กฝั่งซ้ายนะครับเคยค้าแข้งมาแล้วกับ
อ่า
เจ ดับเบิลยู Group นะครับในถ้วยขอนะครับเจดับเบิลยู
ครับ
บี ยู เอฟ ซี Division สองนะครับเคยเล่นเกรกคูลูกทัพฟ้าปทุมธานีมาแล้วด้วยนะครับใน ดี สอง เล่นกับ Air Force Central เอฟ ซี ใน ดี หนึ่ง นะครับก่อนที่จะย้ายมาที่ถิ่นตรัง เอฟ ซี ใน Division สอง
อืม
นะครับในช่วงเลกแรกของฤดูกาลนี้ก่อนกลับมาช่วยบ้านเกิดในเลกที่สองนะครับคือถ้าดูนี่เคยอยู่ Air Force Central เอฟ ซี คือเป็นลูกทีมของสะสมพบประเสริฐมาด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
สำหรับสุราษฎร์ธานี เอฟ ซี ค่ะอยู่อันดับที่สองของโซนภาคใต้แข่งมา สิบสอง นัดเสมอ หก แพ้ สอง มี ยี่สิบสอง คะแนนตามหลังจากฝูงนารายูไนเต็ด สอง คะแนนโดยมีโปรแกรมนัดต่อไปก็คือในวันที่
อืม
สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะจะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีเจอกับยะลายูไนเต็ดทีมอันดับที่สี่ของโซนนั่นเองค่ะ
ครับ โอ้โหภาคใต้นี่เป็นการลุ้นลุ้นตำแหน่งของหัวตารางสุดมันเลยครับเพราะว่านารายูไนเต็ดก็มีแต้ม
อืมครับ
คือตอนนี้ห่างจากทีมรองจ่าฝูงอย่างสุราษฎร์สองแต้มเท่านั้นเองนั่นหมายความว่าในสุดสัปดาห์นี้จะเป็นการลุ้นแชมป์ของกลุ่มเลยก็ว่าได้ครับ
ครับ